สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีครับกับข้าวสายพันธุ์นี่ครับ ข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับพี่น้องโอ้ยสุกงอมเต็มที่แล้วครับ พูนครับ อ่ารถก็มาทำการเกี่ยวแล้วเรียบร้อยครับ สิบสองเอเคอร์ครับ เอาครับมื้อนี้ครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดครับ โอ้กับเบิ่งเขาไหลออกท่อก็ไหลดีอยู่เอามาลุ้นกันครับ กับข้าวสายพันธุ์นี่เนาะอ่า เฮ็ดนาตามกระเยิ้มนี่แหละพี่น้องเอา กกำลังเกี่ยวอยู่ครับอ่า วิ่งแรกเนาะเพิ่งลงไป ครับ กำลังเกี่ยว เดี๋ยวไปเอาไม้เอาไหลออกจากทางให้เพิ่นกัน ครับ กระสุกคือว่าสุกเต็มที่ครับแก้จัดเลยล่ะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ทาพี่ทาน้องเนาะ ทาพี่ทาน้องไว้ทาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดพันธุ์เนาะ เอาครับ เดี๋ยวสิไปเอาไม้ออก จากทางให้เพิ่นเนาะเพิ่นเกี่ยวเขา อ่า เดี๋ยวออกให้เพิ่นครับ วิ่งแรก ไม่ไหลก็บ่ได้ตัดออกดอกพี่น้องยากค้ายาก เอา เพิ่นเกี่ยวไปครับ อ่ะห้องแรกครับพี่น้อง น้ำแห้งจัดเลยล่ะ แห้งจัดคักเลย ครับ พอมี อ่า ถามว่าว่านหนาบ่ปีนี้ก็ค่อนข้างที่ดี ว่านหนาในระดับ หนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ว่านหนาอยู่ ครับ แต่สิพามาเบิ่งเนาะหลังจากที่เกี่ยวนะครับ เพราะว่างานนาเนี่ยกลางงานไม่ได้ลงมาเบิ่งจักเทียครับ ว่าเขามันเป็นหมากเป็นเม็ดเป็นห่วงส่ำใดเนาะ ก็สิมาเบิ่งเอาพี่น้อง ได้ลงมางานนาแล้วก็สิเบิ่งนี่แหละโอ้ยหมากห่วงก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องโอ้ อ่าพอได้อยู่พี่น้องเนาะ ก็ได้ในระดับหนึ่งอยู่ก็บ่ปานใดเนาะ ก็ถือว่าเอา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปครับเอา ขอบคุณพี่คุณน้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะเกี่ยวแล้วนะครับ ผู้ใดที่สั่งจองเข้ามาเนาะพี่น้องอีกสามมื้อตากแห้งยังสิได้แพ็คจัดส่งเด้อครับ เอาคลิปนี้สิบ่ยาวสิปิดคลิปเพราะสำนี้แหละครับ เนาะ เอา เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับตากอีกสามมื้อครับก็สิจะจัดส่งพี่จัดส่งน้องครับ เอามื้อนี้ก็มื้อสันวันดีครับ บ่เจ็บบ่จนนะครับร่ำร่ำรวยๆสุขุสุคนหมานเข่าหมานน้ำเนาะผู้เฮ็ดหน้าก็ให้หมานเข่าเนาะ เอา บ่เจ็บบ่จนสุขุสุคนครับ